สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา Greanyduo ค่ะ featuring มาใหม่นะคะ ก็คือ วี ไอ พี ของเราวันนี้
ใครเอ่ย
แนะนำตัวเองหน่อย
ชื่ออาร์มนะครับมาจากช่อง Arm Story นะครับ
follow ได้นะคะ
follow ได้
วันนี้เราก็จะมีสาระหน่อยนะคะ เพราะว่าใน YouTube Channel ของเราคือมีน้องๆถามมาหลายคนว่าการเรียนที่ไต้หวันเป็นยังไงบ้าง
อืมใช่
อืม
เตรียมตัวยังไง แล้วก็ต้องเตรียมตังค์ไว้เท่าไหร่ แล้วก็อยู่ที่นั่นชีวิตเป็นยังไง
อืม
เราก็เลยมาถาม
อามแทนเพราะว่าเราอาจจะตอบไม่ค่อยได้
ถามเพราะว่าเราตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้
หาคนอื่นมาตอบให้แทน
ถามคนอื่นมาตอบไม่แทน
<laughs> โอเคได้เลย
ใช
โอเค วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์อาร์มว่าการเรียนของอาร์มที่ไต้หวันเป็นยังไงนะคะ
่
โอเคครับ
โอเคอ่ะ
ใช่
จัดมา
เจนนี่ถามเลย
มีสาระบ้างเนาะนานๆที
นานๆทีแฮชแท็ก
นานๆที <laughs> ได้ได้
อามตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนอะคณะอะไร
เรียนที่เอ่อหมิงฉวน University นะครับคณะอ่า
อือหือ
Travel and Tourism นะครับการท่องเที่ยวอืม
อ่าปีอะไรแล้วอะ
ปีสามแล้วครับใกล้จบละ
ปีสาม
อยู่ที่ไทเปบ้างหรือว่า
อืม
อยู่ที่เทาหยวนครับ
อยู่ที่เทาหยวน
อ่
ใช่
ก็คือเป็นเมืองใกล้ๆไทเปนะคะ
า
ใช่ครับใช่
อืม
แล้วตัวคณะมันแบบเป็นยังไงอะหลักสูตรเป็นยังไงอะไรเงี้ย
หลักสูตรมันก็จะเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งหมดเลยเกี่ยวกับอ่าโรงแรมเกี่ยวกับอ่าสายการบิน
อืม อือฮึ
งานบริการอะไรประมาณเนี้ยครับอืม
อืม
แต่เรียนเป็นภาษาจีนหรือว่าภาษาอังกฤษ
มันมันเลือกได้คือถ้าเรียนจีนอ่ะก็จะเรียนกับคนไต้หวันหมดเลย
ค่ะ
อ่
ถ้าเรียนภาษาอังกฤษ
อืม
า
ก็คือจะเรียนกับพวกชาวต่างชาติตามเรียนเป็นอ่าภาษาอังกฤษ
อ่า
อ่า
เป็นอินเตอร์
แล้วถ้าเรียนเป็นภาษาอังกฤษคือจะมีจะมีคอร์สเป็นภาษาจีนได้ไหมเพราะว่าบางคนอาจจะแบบอยากจะเรียนทั้งสองอย่าง
หลักสูตรอินเตอร์ อยากเรียนภาษาจีน
เออใช่
ใช่ใช่เรียน
ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
ภาษาจีนไปด้วย
ก็คือมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรตอนที่เข้าไปครั้งแรกอะครับ
อืมค่ะ
เขาจะให้เลือกเป็นอ่าภาษาระดับภาษาจีนปรับภาษา
อืม อืม
อ่าอ่าอ่า
ใช่
คือสอบเอาหรือเปล่าว่าสอบระดับวัดระดับหรือว่ายังไงอ่า
ใช่แล้วถ้าสมมุติว่าเรามีเอ่อใบคะแนนสอบอะเราก็ยื่น
อืม
อ่าก็ถ้าถ้าแบบมีไปคะแนนสอบก็คือปียื่นก็ไม่ต้องเรียนก็ได้เหรอ
ให้เขาได้เลย ใช่ก็คือทุกคนจะต้องเรียนเป็นพื้นฐานหมดทุกคนแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราได้แล้วเนี่ยเราก็แบบยื่น
อืม อืม
up level เรียนอีกเลเวลหนึ่งได้
อ่า แล้วอาร์มมีเรียนภาษาจีนหรือเปล่า
มีมีมี
แล้วเรียนคือเรียนเป็นตัวย่อหรือว่าตัวเต็ม เพราะหลายคนถามว่าที่ไต้หวันเรียนยังไงภาษาจีน
อืมอืม
อ๋อ
อืม
ที่ไต้หวันเรียนตัวเต็มหมดเลย
เต็มอืมแล้วแต่แต่ตอนแรกเรียนเป็นตัวเต็มมาปะ
ใช่ ใช่ครับ เรียนไม่เรียนตัวย่อมา
อ๋อแล้วมาตอนแรกปรับตัวยากไหมอะ
ยากเหมือนกัน <laughs> คืออ่านไม่ได้เลยมันแบบมันคนละอย่าง
แล้วแล้วตอนนี้คือเขียนได้อ่านได้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
ตอนนี้คือ ตอนนี้ก็เขียนไม่ได้
<laughs> เขียนไม่ได้นะคะทุกคน
<laughs> แต่แบบพอพูดได้ใช่ครับใช่
อ่า แล้วเรียนหนักหรือเปล่า
เอาความจริงไหม
ความจริง
ชิล
จุจุจุใครอยากชิลก็มาที่นี่ได้นะคะ
<laughs> ใช่เหรอ
<laughs> ไม่คือเหมือนมันไม่เหมือนที่ไทยอ่ะเขาเหมือนเขาให้ทำงานเขาก็แบบสั่งเป็นโปรเจกต์เดียวเลยโปรเจกต์ใหญ่เลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
แล้วเหมือนท้ายเทอมอ่ะเราก็มา present เกี่ยวกับงานที่เราทำไปอะไรเงี้ยมันแบบไม่มีแบบยิบย่อย
อืม
อ่า
มากอะไรเงี้ยใช่
เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอาร์มเรียนเป็นคอร์สอินเตอร์เป็นคอร์สกับต่างชาติเพราะว่าทีน่าเรียน
อืม
local เรียนกับคนไต้หวันที่แท้ true เลยมันก็แบบ
อ๋ออีกแบบใช่ไหม
จะ hardcore มากก็คือเรียนเหมือนกับเขาแล้วมันจะเหนื่อยมากก็คือแล้วแต่ว่าน้องๆอยากจะเรียนแบบ
เรียนแบบไหนใช่ไหม
ใช่เรียนแบบไหนอยากได้เพื่อนแบบฝรั่งเยอะๆคอร์สแบบอินเตอร์หน่อยหรือว่าอยากเรียนกับ local อยากได้แบบจีนแบบแน่นๆก็คือต้องแบบเรียนเหมือนทีน่าใช่
ใช่ต้องลองดู
คือเจนนี่จริงๆก็เรียนเป็นขอที่แบบเรียนนักเรียนต่างชาติเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
อืม
ก็ก็ก็ไม่ได้ชิลขนาดนั้นนะเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีแล้วกันเดี๋ยวขอมีสาระอีกรอบ
ได้ โอเค
ก็ถ้าเรียนหลักสูตรเนี่ยคิดว่าแบบถ้าจบไปแล้วทำอะไรได้บ้าง
หลักสูตรนี้ใช่ไหมครับมันไปได้หลายหลายทางเลยนะก็คือมันจะมีพวกทำงานเกี่ยวกับการโรงแรมเป็น
ใช่ใช่ใช่
อืม
พวก manager หรือว่าเป็นทำในโรงแรมอะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
ครับแล้วก็พวกไกด์ก็ได้
อืม
สายการบินก็ได้
อืม
ใช่ครับมันเป็นมันไปได้หลายทาง
ก็คือเน้นๆไปแบบสายท่องเที่ยวไปเลยอ่าแล้วคิดคิดว่าตัวเองจบไปแล้วจะทำอะไร
สายท่องเที่ยวใช่ใช่มันกว้างเหมือนกัน ที่แรกอ่ะคืออยากจะเปิดพวกโฮสเทลที่ประเทศไทย
อ่า อ่าฮะ
ก็เลยแบบ มาเรียนการท่องเที่ยวใช่
ที่นี่
อืมทำไมถึงอยากจะไปเรียนที่ไต้หวันเพราะว่าแบบมีหลายคนถามว่าทำไมไม่เรียนที่จีนหรือว่าฮ่องกงหรือว่าที่
ใช่ ที่จีนใช่ไหม
โอ้ใช้ภาษาจีนเหมือนกัน
อื่นทำไมอืมใช่ทำไมต้องไต้หวัน
ก็คือหลักๆอะคือที่ไต้หวันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไต้หวันมีระบบการศึกษาที่ดี
อืม
แล้วก็เป็นประเทศที่แบบปลอดภัยมาก
อืม อือฮึ
ใช่คือแบบเราเคยลืมของอะแล้วแบบ
อืม
มันก็ได้กลับคืนตลอดอะแล้วแบบของวางไว้ก็คือแบบเขาก็ไม่
อืม
ไม่เอากลับไป
ได้หยิบไม่เอาเออ
อ่ะ
ก็คือกลางคืนนอนข้างถนนได้
ไม่ไม่ <laughs> ไม่เคยนอนนะอันนั้นไม่เคยนอนไม่เคยนอน
ไม่มันก็อาจจะไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นนะคะไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
ใช่แล้วประเทศไต้หวันเป็นประเทศที่ใช้ภาษาจีน
อ่า
คือเนี่ยคือถ้าเราไปอ่ะเราได้ภาษาจีนแน่นอน
ได้ฝึกภาษา
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ถึงแม้เรียนอินเตอร์ก็ยังได้ใช้ภาษาจีน
ใช่ใช่เรื่องเรียนได้ใช่
อ๋อก็เหมือนได้แบบ
อ๋อก็มันก็ได้สิ่งแวดล้อมแบบ
two in one เลยนะ
ภาษาจีน
two in one
ใช่แล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องของพวก ค่าเงินอ่ะคือมันแบบตอนนี้มันพอๆกับกรุงเทพเลยนะ
อืม
เออใช่ใช่
มันเท่ากันเลยอ่ะ
เออ
เท่ากัน
เออค่าเงินก็แบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้วอ่ะ
หนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่
อ๋อแล้วอย่างหนึ่งคือถ้าเด็กไทยไปเรียนที่นู่นนะสามารถทำงานได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ทำงานได้ด้วยใช่ใช่
ก็คือรับแบบ part time job หรือว่า freelance อะไรแบบนี้เก็บตังค์ไปด้วยในตัว
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่
ตอนนี้อาร์มปีที่สาม
ปีที่
สาม
ปีที่สามแล้วปกติคือแบบใช้เงินประมาณเท่าไหร่แบบต่อเดือนอย่างเงี้ย
สามใช่ครับ
ต่อเทอมไหมต่อเทอม
ต่อ
ต่อเทอม
เออต่อเทอม
ต่อเทอมเหรอต่อเทอมก็จะเยอะหน่อยนะคือค่ากินหรือว่าค่า
ต่อเทอม อืมก็คือ
เอาสมมติแบ่งเป็นค่าเทอมก่อนค่าเทอมที่นี่เท่าไหร่
อ่ะค่าเทอมค่าเทอม
ค่าเทอมที่ตอนนี้อยู่ประมาณสี่หมื่น
อืม
ต่อเทอม
ใช่
ค่าหอหออยู่หอในหรือหอนอก
ที่แรกอยู่หอในถูกมากๆหอในประมาณเดือนละสองพัน
หอในที่นี่เท่าไหร่อะประมาณ
โอ้ สองพันสี่คน
สี่คน ใช่
รวมค่าน้ำค่าไฟ
รวมหมดแล้วค่าเน็ตทุกอย่าง
แต่ไม่ได้รวมแอร์ใช่ไหมต้องต้องแบบซื้อตาม
ใช่ใช่อ่าใช่
แต่ก็ไม่น่าจะเกินสามพันปะ
ไม่เกินไม่เกินอยู่แล้วใช่
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
แต่ก็คือมันก็จะห้องเล็กๆสี่คน
ห้องเล็กสี่คนแต่ว่าตอนนี้อยู่ข้างนอกคนเดียวมันตกเดือนละ ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
ห้าพัน
น่าจะเป็นพอเถาเหวียนมันจะถูกกว่านิดนึงเพราะว่าของที่น่าคือหอที่น่าอยู่ที่ไทเปแล้วแบบหอก็เทอมละประมาณหมื่นกว่าแต่อยู่กันสองคนเอง
อ๋อใช่ใช่ หมื่นกว่าใช่ไหมอืม
อืมของนันนี่อยู่ไทเป
อืม
เทอมหนึ่งประมาณเจ็ดพันแต่อยู่กันประมาณหกคน
ก็คือ
จริงเหรอ โอ้โห
หกคน
ก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนะคะ
ได้ได้โอเคครับ
อืมอืมอืม
เออมีอะไรก็มีค่าเทอมค่า
ค่ากินเนาะ
ค่าเออ
อ่ะ
ค่ากินก็
ค่ากิน
คืออาร์มใช้ตกประมาณหมื่นหนึ่งต่อเดือน
ต่อเดือน
อืม
ใช่
ก็เท่าๆกัน
รวมกันทั้งหมดก็มี
ก็คือค่าเทอมใช่ปะเทอมหนึ่งมีสี่เดือนใช่ปะค่าเทอมสี่หมื่นแล้วค่ากินก็ตกเอ่อหนึ่งหมื่น
อืม
ฮะ
สี่สี่ ก็ประมาณแปดหมื่นต่อต่อเทอม
เทอม ประมาณเนาะ
ใช่
ก็ไม่เกินแสน
ใช่ก็เหยียบแสนเหมือนกัน
ก็ ถือว่าโอเคเพราะว่าก็เรียนที่เมืองนอกแล้วก็ได้ภาษาไปด้วย
<laughs> สำหรับอืม
อืมแล้วก็ได้ทำงานด้วย
ใช่แต่ว่าถ้าเราทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยคือค่ากินอ่ะค่ากินเดือนละหมื่นอ่ะไม่ต้องขอที่บ้านเลยก็คือใช้
อืม อืม
อืมใช่
ใช่เอง
เงินของเราเองใช่
ใช่ แล้วถ้าทำกับข้าวกินเองก็ถูกกว่าด้วยเนาะใช่ไหมเพราะถ้าอยู่ข้างนอกมันก็ทำกับข้าวกินเองได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
ที่มหาลัยมันมีทุนไหมอะทุนการศึกษาที่แบบสมมติน้องๆเขาสนใจมาเรียนต่อที่นี่อะไรเงี้ยสามารถแบบสมัคร
ก็ ก็มีบ้างนะที่ทุนของมหาลัยแต่ว่าที่เคยที่มันดังๆจะเป็นทุนของรัฐบาลปะเอ็ม
อ๋
โออี
อ่าใช่
อ
ใช่ใช่อันนั้นก็แบบให้แบบทุกอย่างเลยอ่ะเออนั่นก็น่าสนใจ
ใช่ใช่
ก่อนไปไต้หวันคือเตรียมตัวยังไงไปบ้างคือต้องเตรียมเอกสารอะไรไหมหรือว่าต้องเตรียมอืมใช่
ตอนสอบเข้าคณะนี้
อ๋อก็คืออย่างแรกคือมันต้องใช้ใบจบอะใบเกรด
ต้องเตรียมอะไรบ้าง อืมอืม
ที่อ่ามปลายของเราใช่จบมหกแล้วก็
มปลายอืม
ก็ลองเลือกดูว่าเราอยากเรียนแบบหลักสูตรอินเตอร์หรือว่าหลักสูตรแบบภาษาจีนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ถ้าเป็นหลักสูตรอินเตอร์เขาก็ใช้คะแนนภาษาอังกฤษ
อ่าก็คือพวกโทโฟ
TOEFL TOEIC อ่ะใช่ใช่แล้วก็คะแนนภาษาจีนก็จะเป็นอะไรนะ
พวกนี้อืม T
ทีเซียวใช่ของของไต้หวันใช่เอช
C O C F L หรือไม่ก็ เอช เอสเคใช่ไหมอ่า
เอส เคก็ได้ใช่ครับอืม
แต่ถ้าเราคณะเราคณะเราต้องใช้ต้องยื่นปะ
ต้องยื่นเป็นไม่ต้องไม่ต้องเพราะเป็นอินเตอร์ก็ใช้ภาษาอังกฤษ
เอช เอส เค อ๋อ อ่าฮะ
ใช่
คือหลักๆก็คือไอ้ diploma ของมปลายแล้วก็ยื่นคะแนนอังกฤษ
อืม
คะแนนสอบ
ก็คือ TOEFL IELTS พวกนั้นแต่ถ้าเรียนเป็นภาษาจีนก็ต้องยื่นอีกอัน
ใช่ใช่ครับ
H อะไร เอช เอสเค
เอช เอสเค หรือว่า
เอช เอส เคใช่
T O C F L ใช่
T O C C F L
ใช่ครับใช่
แล้วถ้าเป็นยื่นภาษาอังกฤษคือคะแนนมันต้องประมาณ range เท่าไหร่หรอตอนนั้นอาร์มยื่นไป
อ๋อคือตอนนั้นอาร์มยื่นโทอีก
TOEIC อ่ะ
ใช่เขารับโทอีกเขารับห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
ของเราได้ห้าห้าห้า
เลขสวยอะเลขสวยเลขสวย
ห้า
<laughs> เลขสวย
เลขสวยเลขสวยเลขสวย
เฉียดมากใช่
อืม
ก็โอเค
แต่ว่าถ้าแบบอัปเดตอาจจะต้องดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะทุกๆปีมันไม่เหมือนกัน
อืมต้องดูที่อัปเดต
อืมก็คือทุกๆปีจะไม่เหมือนกันแต่ว่าก็ทุกๆคณะกับมหาลัยก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ต้อง
ก็ต้องไปดูตามที่ว่าน้องๆอยากจะไปคณะไหนมออะไรไหนใช่
มหาลัยไหนใช่
แต่ถ้าอยากไปคณะที่อาร์มเรียนก็เดี๋ยว
ใช่ครับ
inbox มาถามอาร์มก็ได้
inbox ได้
ถามรุ่นพี่ถามรุ่นพี่เอ้ยแต่ในคณะตอนนี้มีคนไทยปะแบบรุ่นน้องอะ
<laughs> คณะอ๋อมีประมาณสี่คนสี่ห้าคน
เป็นรุ่นรุ่นปีหนึ่งปีสองโอ
เป็นรุ่นน้องใช่ใช่
้ แล้วที่เมืองไอที่มหาลัยมีแบบชมรมคนไทยอะไรอย่างงี้ปะ
อืม
ไม่ไม่มีนะตอนนี้ยังไม่มีใช่
แต่ประมาณคนไทยประมาณเท่าไหร่กี่คน
ทั้งมหาลัยเหรอประมาณ
ใช่ถ้ารวมแบบตีโทเอก
สิบคนได้
โอ้ก็ไม่เยอะนะซึ่งมันเป็นข้อดีนะเพราะว่าแบบคนไท่ยไม่เยอะมันมีข้อดีแบบจะได้ใช้ภาษาจีนจริงๆภาษาอังกฤษจริงๆ
อืมไม่เกินสิบคนใช ใช่
เราจะมีแบบกลุ่มเล็กๆของตัวเอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็ก็
กลุ่มเล็กๆแต่จะแอบเงาเงานิดนึงใช่
เออบางทีมันจะมีแต่ว่าเถาเหยียนของของไทยอาหารไทยเยอะนี่ใช่ไหม่ถูกด้วย
ของอาหารไทยเยอะใช ใช่ใช่ครับ
อืม ก็ดีก็ดี
ก็ยังยังแบบยังมีความเป็นไทยๆจีนๆอยู่
เป็นข้อดี อืม
เรื่องวีซ่าขอยากไหมพวกเนี้ยก็คือแบบการ
อ๋อเออใช่
วี
เรียน
วีซ่าวีซ่านักเรียนใช่ไหมไม่ยากนะครับไม่ยาก
ใช่ใช่ ไม่ยาก
ใช่เหมือนให้เราทำเรื่องจะไปเรียนไต้หวันแล้วขอได้เลย
แต่ตอนที่เข้ามานี่ต้องขอวีซ่าอะไรแบบว่าก็คือเข้ามาเป็นแบบเข้ามาเลยแล้วก็ค่อยมาทำเรื่องที่นี่หรือว่าต้องทำ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
มาทำเรื่องที่นี่
แล้วก็จะได้เป็นเหมือนแบบบัตร เอ อาร์ ซี เนาะ
ใช่ เอ อาร์ ซีใช่ครับใช่
ใช่ใช่เหมือนต้องต่อทุกๆปีเออใช่เงื่อนไขการทำวีซ่านักเรียนอาจจะต้องติดตามแบบทุกๆปีอ่ะมันน่าจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่มีเคล็ดลับอะไรให้สอบเข้าคณะนี้ง่ายขึ้นปะ
อืมทุกปี อืม มันน่าจะเปลี่ยน คณะนี้เหรอ
ใช่ใช่สมมติน้องๆอยากเข้าคณะเนี้ย
จริงๆอ่ะคือถ้าสอบเข้ามาคือเขาใช้คะแนนภาษาอังกฤษก็คืออยากให้แบบทุกคนไปเตรียมฝึกภาษาอังกฤษมาอะไรเงี้ยเพราะว่าที่เรียนมันใช้ภาษาอังกฤษ
อืม อืม
โปรแกรมอังกฤษ
หมดเลยใช่ใช่
อืมแล้วอาจารย์เป็นคนไต้หวันที่พูดภาษาอังกฤษ
มีคนไต้หวันกับคนชาวต่างชาติ
โอ้มีความ international นะคะ
ใช่ ใช่แล้วก็
national
คุณครูไต้หวันก็พูดภาษาอังกฤษได้
อ่าแต่อังกฤษต้องได้เป็นหลัก
ใช่ต้องได้เป็นหลัก
อ่า เราต้องมีแบบ background การทำงานด้านการท่องเที่ยวปะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ใช่
ก็คือแบบไม่มีอะไรก็เข้ามาได้
ใช่ไม่มีอะไรเข้า
แกพูดซะแบบ
<laughs> แต่ว่าคือ
กูเปล่า
แต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบได้ภาษาจีนนะคือมาเรียนที่เนี่ยคือเพื่อนเราแบบไม่ได้ภาษาจีนเลยแต่มาเรียนที่นี่ก็ได้
อืมอืม แต่คือได้ภาษาอังกฤษก็มาได้อ่า
ใช่ใช่
ใช่เพราะจริงๆแบบหลายคนก็จะถามว่าถ้าพี่คะถ้าไม่เป็นภาษาจีนเข้าไปเรียนได้ไหมจะใช้ชีวิตที่ไต้หวันได้ไหม
มาเรียนเสริมเอา ได้ไหมใช่ไหมไม่ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นค่อยมาเรียนเสริมเอา
ไม่จำเป็นเพราะว่า อามรอดมาแล้วก็คือทุกคนก็จะรอดได้
ใช่เรารอดแล้วทุกคนก็จะรอดได้ใช่
โควิดฮ่าฮ่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่หรอกไม่ไม่คือจริงๆเจนนี่คงแนะนำว่าถ้าใครจะมาเรียนที่นี่แล้วยังไม่ได้ภาษาจีนอ่ะก็คงแบบไปสไตล์อาปะไปเรียนแบบโปรแกรมที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะเพราะว่าถ้าจีนล้วนแบบทีน่าก็น่าจะไม่ไหวเนาะ
อืม อืม
ใช่ค่ะคือไม่ไหวค่ะ
ใช่ใช่ ไม่งั้นต้องเป็นอีกแบบหนึ่งคือแบบเจนนี่คือเรียนเป็นคณะภาษาจีนแต่สำหรับนักเรียนต่างชาติแต่ยังไงก็ต้องมี basic อ่ะเออถ้าง่ายถ้าแบบวิธีที่ไม่มีภาษาจีนยังไม่มีพื้นฐานภาษาจีนก็แบบไปแบบอาร์มแบบอาร์มน่าจะง่ายกว่า
ต้อง work hard มากๆ อืม ได้ครับได้อืมดีกว่า
การเรียนเราก็ถามได้แบบ detail มากเลยนะคะ ตอนนี้เราจะถามเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่ไต้หวันก็คือแบบ
ได้ครับได้
ชิลๆหน่อยก็คือ
โอเค
หลักๆอาร์มคิดว่าการใช้ชีวิตไต้หวันมันแตกต่างกับไทยยังไงบ้าง
ที่ไต้หวันมันคือแบบ
อืม
ทุกอย่างมันสะดวกมากเลยอะแบบ
อืม
รถไฟรถบัสอะไรเงี้ยคือแบบมันเช็คเวลาได้ตลอดเลยอะไม่
อืมอืม
อ่าอ่า
เหมือนที่ไทยแบบต้องแบบมันยืนรออะไรเงี้ยใช่ไหม
จะไปสายไหมวะ รถติดอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่แล้วแบบที่ไต้หวันมันปลอดภัย อากาศก็โอเคนะอากาศก็ดีคนก็แบบใจดีอืมใช่ครับแต่ว่าเรื่องเดียวที่แบบเรายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่น่าจะเป็นเรื่องอาหาร
อ่าฮะ อ่า
เพราะว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหมเราติด
อ๋อ
อ๋อเปรี้ยวๆหวานหวานแซ่บๆเออ
แบบอาหารรสจัดใช่เผ็ดอะไรเงี้ย แล้วอาหารไต้หวันจะแบบออกแนวแบบจืดหน่อยอะไร
อ๋อ
เออเออบางทีจะไม่ค่อยชิน
เงี้ยใช่ อืมเรื่องเดียว
แต่ก็ทำกับข้าวกินเองเนาะใช่ไหม
ใช่ทำข้าวกินเองใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะใครคิดถึงอาหารไทยก็ทำกับข้าวกินเองค่ะถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด
ทำเอง
<laughs> อันนี้แบบจริงๆรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกอาไปก่อนนะแต่ว่าคนคนไทยน่าจะสนใจอ่ะก็คือ
อ้าวจริงเหรอ ได้
ถ้า
อ่ะถ้า
อ่ะ
ถ้าหนุ่มไทยอยากจีบสาวไต้หวันอามีเคล็ดลับอะไรบ้างเพราะเห็นวิดีโออาร์มจะมีแบบจีบ
จีบ
จีบจีบ
สาว
สาว
ใช่ไหม
ใช่จีบจีบเออคือแบบถ้าจะจีบแบบ
นู่นจีบนี่อะไรเงี้ย
cross culture มันเป็นยังไงบ้างเออ
เออ
หมายถึงว่าหนุ่มไทยจีบสาวไต้หวันเหรอ
เออ เออใช่จีบยังไงให้ติดอ่ะขอเคล็ดลับ
ใช่
อ๋อ
หน่อย
ขอนึกก่อนนะคือแบบต้องมี
เอาประสบการณ์จริงก็ได้
ประสบเอาประสบการณ์จริงเหรอ
เออ ใช่ใช่ที่ทำให้เขาติดอ่ะทำให้เขาติดอ่ะ
อ่ะขอสามอย่างต้องมีอะไรบ้าง
เทค
มีเวลา
ต้องมีเวลา แล้วก็เป็นคนที่แบบคอยเอาใจใส่ take care อะไรเงี้ย
โอ้ take care
คือจริงๆอ่ะสาวไต้หวันชอบคนไทยเหมือนกันนะ
อื
โอ้โห
เพราะว่าหนุ่มไทยอ่ะเป็นคนที่ประมาณว่าแบบเอาใจใส่
ม
อ่า
อะไรเงี้ยใช่
gentleman
นี่พูดถึงตัวเอง
ใช่ใช่
gentleman
ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่
อ่ะเอง
ก็หนุ่มหนุ่มเออโอเคโอเคอ่ะก็คือมีเวลา
ที่ผ่านมาใช่ มีเวลาเอาใจ
take
เอาใจ
ใส่
care อ่า
อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งอะไรดีอ่ะ
หน้าตาดีเอาไม่ใช่
ก็มีส่วน
ก็ไม่รู้ อันนี้เขาเล่าถึงประสบการณ์ตัวเองนะคะ
ขอนึกก่อนนะมีอะไรอีกนะ มี
ตักติ๊กตัก
แต่ที่เคยแบบเห็นมานะคือ
อ่ะ
เขาชอบหนุ่มไทยเพราะหนุ่มไทยแบบผิวสวยแบบผิวแบบ
ผิวคล้ำ
ใช่ใช่มันดูแบบ
อ่า แมนแมนหน่อยอ่า
แมนเซ็กซี่อะไรเงี้ยใช
อ๋
่
แล้วคิด
ใช่
อ
ว่าตัวเองเซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่ปะไม่รู้อ่ะ
ไม่เบ่งกล้ามเลย
อ่ะสมมติแบบถามสมมติถามเพื่อนเพื่อนถามชาวไต้หวันอ่ะคือถ้าแบบดาราถ้าให้แบบ
อืม
เขาชอบเขาจะชอบใครมากที่สุด
นนกุลปะ
น้องกูอ่
อ๋อ
แล้ว
นน
า
ก็พี่ป้อง
กุล พี่ปองอ๋อ
พี่ป้องก็ชอบนะใช่ใช่ใช่
I see ก็คือถ้าใครอยากจะจีบสาวไต้หวันก็หน้าตาจะต้องประมาณนี้ไม่ใช่ละ
อืม
งั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณอาร์มที่มาให้เราสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับการเรียนการใช้ชีวิตที่ไต้หวัน แล้วถ้าน้องๆยังมีคำถามอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์หรือว่าไปติดตามช anel ของอาร์มได้นะ
ตรงนี้ค่ะ
ได้ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าลืม
นะ
follow พวกเราด้วยสิอ๋อโอเค
เอา follow
follow พวกเราอย่า follow แต่อาร์ follow พวกเราด้วย
อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ
<laughs> อย่าลืมติดตาม Greanyduo ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
งั้นสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วนะคะสวัสดี
โอเคครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ บ๊ายบาย